เตือนภัยโรคลมแดดหน่อยละกันนะเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีการประกาศ เตือนนะครับเรื่องของอากาศร้อนอบอ้าว ในวันพรุ่งนี้นะฮะ สิบแปด เมษายนเนี่ย คาดการณ์ว่าภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนะครับจะเกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะ พิษณุโลกและก็เพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยคาดว่า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสเลยนะฮะโอ้โหสูงมาก นะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรับมือเอาไว้หน่อยละกัน อุณหภูมิในสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะฮะ โอ้มีจังหวัดไหนบ้างครับเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ นะภาคกลางครับภาคกลางเนี่ยก็มีการพยากรณ์อากาศว่า อาจจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่ที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีและก็สมุทรสาครนะครับ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยคาดว่า สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะฮะ อืมแล้วก็ภาคตะวันออกครับเพื่อนๆครับ ระวังหน่อยที่สระแก้วชลบุรีแล้วก็จันทบุรีตราด อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ ทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่ว่ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นเนี่ยจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะฮะ อ่ะก็ระวังเอาไว้ นะครับเป็นคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา นะฮะ หากว่าใครต้องทำงานกลางแดดนะครับละได้ละไปก่อน นะแต่เชื่อว่าหลายคนบางทีว่าต้องทำงานกลางแดดเนี่ยเช่นแบกหาม นะ งานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาเลี่ยงยาก นะครับยังไงคำนึงถึงเรื่องของโรคลมแดดหน่อยละกันเพราะว่ามีคนเสียชีวิตจากโรคลมแดดเนี่ยเยอะแล้ว นะฮะใครอยู่ที่ไหนยังไงแลกเปลี่ยนนะครับอากาศดีไหมฝุ่นเยอะขนาดไหน นะครับแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับ